ให้แอดมินทำก็ทำไม่ทันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเลยก็ต้องช่วยด้วยเนาะ นี่ก็ช่วยด้วยทุกคน จะพับแบบนี้นะคะ มันคงใหญ่ใหญ่ไปจ้ะทุกคน ดูจ้ะทุกคนเนาะก่อนที่เราจะแพ็คใส่ถุงนะคะทุกคนแล้วก็ มาดู นะคะทุกคน ตัดขี้ด้ายออกอะจ้ะ ตัดขี้ด้ายแล้วก็ ตรวจเช็คดูเนาะตรวจเช็คสภาพเลยเย็บหมดคนเดียวก็ไม่ไหวอะจ้ะต้องแบ่งให้ช่างเย็บด้วยเนาะ บางทีช่างก็เย็บมาเนาะทุกคน จะให้ช่างแพ็คให้ก็ไม่ได้นะคะทุกคนนี่จ้ะ ดูดิมีขี้ด้ายนะคะทุกคน พับแบบนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ที่ไม่มีแขนนะคะทุกคน แขนมีข้างเดียวอะจ้ะ จะเป็นชุดวัยรุ่นเนาะ เป็นชุดของวัยรุ่นเป็นชุดความเรียบร้อยเนาะว่า มันจะเย็บตกอะไรไหมแบบนี้จ้ะแล้วก็ มา ทำการพับนะคะที่ด้ายติดอะไรติดมันเราก็จะ หยิบออกนะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเลยก็จะมาทำงานเหมือนเดิมนะคะพับผ้าจ้ะ ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะทุกคนชุดเดรส บางทีช่างก็รีบอะจ้ะทุกคนเนาะ มันก็ตัดออกไม่หมดเนาะทุกคนเนาะ พับแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีแขนนะคะทุกคน แขนมีข้างเดียวอะจ้ะ จะเป็นชุดวัยรุ่นเนาะ เป็นชุดของวัยรุ่น เป็นชุด เดี๋ยวเลยไม่ค่อยมีเวลาเยอะจ้ะ เพราะเวลาก็ต้องอยู่กับหลานบ้างเนาะ เราก็ต้องแบ่งไปให้ช่างช่วยเย็บจ้ะทุกคน จะพับแบบนี้นะคะ มันคงใหญ่ใหญ่ไปจ้ะทุกคน บางทีก็คิดได้เนาะ คิดได้อะจ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะเดี๋ยวเลยก็จะมาตัดทิ้งนะคะ บางทีที่ไม่มีแขนนะคะทุกคน แขนมีข้างเดียวอะจ้ะ จะเป็นชุดวัยรุ่นเนาะ เป็นชุดของวัยรุ่น เป็นชุดโดจ้ะทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะแพ็คใส่ถุงนะคะทุกคน แล้วก็มาดู เราต้องมาเช็คดูจ้ะทุกคนเนาะว่าอันไหนมันเย็บมันจะมีขาดมีตก มันเป็นขี้ได้ขี้อะไรเนาะ เราต้องมันก็ตัดออกไม่หมดเนาะทุกคนเนาะ คนบางทีก็คิดได้เนาะ คิดได้อะจ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะเดี๋ยวเลยก็จะมาตัดทิ้งนะคะ บางทีบ๊ายบายนะคะทุกคน สายมันเขาก็จะพับด้วยจักรานะคะทุกคน แต่ชุดนี้ยายเลยไม่ได้เย็บนะคะทุกคน เพราะจะให้ช่างเป็นคนเย็บเนาะ บางทีช่างก็รีบอะจ้ะทุกคนเนาะ เลยเย็บหมดคนเดียวก็ไม่ไหวอะจ้ะ ต้องแบ่งให้ช่างเย็บด้วยเนาะ บางทีช่างก็รีบอะจ้ะทุกคนเนาะ ที่ไม่มีแขนนะคะทุกคน แขนมีข้างเดียวอะจ้ะ จะเป็นชุดวัยรุ่นเนาะ เป็นชุดของวัยรุ่น เป็นชุดนะคะทุกคน ตัดขี้ด้ายออกอะจ้ะ ตัดขี้ด้ายแล้วก็ตรวจเช็คดูเนาะ ตรวจเช็คสภาพ ให้แอดมินทำก็ทำไม่ทันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเลยก็ต้องช่วยด้วยเนาะ นี่ก็ช่วยนะคะทุกคน ตัดขี้ด้ายออกอะจ้ะ ตัดขี้ด้ายแล้วก็ ตรวจเช็คดูเนาะตรวจเช็คสภาพ เดี๋ยวเลยไม่ค่อยมีเวลาเยอะจ้ะ เพราะเวลาก็ต้องอยู่กับหลานบ้างเนาะ เราก็ต้องแบ่งไปให้ช่าง ช่วยเย็บจ้ะ มันเป็นขี้ด้ายขี้อะไรเนาะ เราต้อง ช่วยงานลูกสาวอะจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวเลยก็มาช่วยงานลูกสาวอะจ้ะ ช่วยเป็นบางอย่างเนาะความเรียบร้อยเนาะว่า มันจะเย็บตกอะไรไหมแบบนี้จ้ะแล้วก็ มา ทำการพับนะคะเราก็ต้องมาทำการ ตัดออกนะคะทุกคน มันเป็นขี้ด้ายขี้อะไรเนาะ เราต้องด้วย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ต้องมาทำการ ตัดออกนะคะทุกคน นะคะทุกคนเนาะ ทุกคน จะพับแบบนี้นะคะ มันคงใหญ่ใหญ่ไปจ้ะทุกคน นะคะทุกคน ตัดขี้ด้ายออกอะจ้ะ ตัดขี้ด้ายแล้วก็ ตรวจเช็คดูเนาะตรวจเช็คสภาพ แบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาทำการ ตัดออกนะคะทุกคน เดี๋ยวจ้ะก็จะมีแขนข้างเดียวนะคะทุกคน เราก็จะมาพับเนาะ ตัดที่ได้ เราต้องมาเช็คดูจ้ะทุกคนเนาะ ว่าอันไหนมันเย็บมันจะมีขาดมีตกคน บางทีก็คิดได้เนาะ คิดได้อะจ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเลยก็จะมาตัดทิ้งนะคะ บางทีช่างก็รีบอะจ้ะทุกคนเนาะ ดูจ้ะทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะแพ็คใส่ถุงนะคะทุกคน เราก็มาดูด้วย